ในฐานะของประธานหญิงใช่ไหม ครับก็ อาริยาขอต้อนรับสมาชิกผู้ประสบความสำเร็จของแซฟ888วันนี้ก็คงเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่พวกเราได้มาเจอกันได้มาสนุกร่วมกัน ความจริงผมก็ไม่รู้ว่าวันนี้เอามะพร้าวห้าวมาขายสวนหรือเปล่าเพราะท่านทูตสุรพลก็พูดถึง สโลแกนที่ผมชอบพูดกับท่านทูตเสมอว่า ในสงครามยังมีการค้าเลย ขออนุญาตเอาคำนี้มาพูดให้ฟัง ถ้าเราเคยดูหนังสงครามสมัยก่อนไม่รู้รุ่นใกล้ๆผมมีบ้างหรือเปล่าเราเคยเห็น คนบุคลิกอยู่คนหนึ่งที่วิ่งอยู่ในสงครามที่เขากำลังยิงระเบิดกัน คุณเห็นไหมครับว่าเขาจะเปิดเสื้อออกแล้วถามว่าเฮ้ย ทหารถามว่ามีบุหรี่ป่ะเขาบอกมีเปิดมามีบุหรี่เรียงเป็นตับเลย เขาขายกันคนละมวนครับ ขนาดในสงครามยังมีการค้าเลยผมใช้ concept นั้นเพื่อมาบอกทุกคนว่า ถ้าเราคิดออก ไม่ว่าเหตุการณ์ไหนก็ตาม เราก็สามารถหาเลี้ยงชีพได้เสมอ เหมือนอย่างแซฟ888วันนี้ขออนุญาตเอามะพร้าวห้าวมาขายสวนหน่อย ความจริงก็ต้องชื่นชมพี่สาวผมคนนี้นะครับในความตั้งใจที่เขาจะสร้างอาณาจักรของเขา ผมก็ สนับสนุนให้กำลังใจบ้าง
พี่สาวก็หมายถึงท่านประธานหญิง
แซวกันบ้างเสมอแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเขาตั้งใจแล้วผมคิดว่า
นิภาพัฒน์โรมรัตนพันธ์นะครับ
นั่นคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้วันนี้แซฟ888ประสบความสำเร็จขออนุญาตเล่าในฐานะที่เป็นคนใกล้ชิดบ้านอยู่ติดกัน ผมเห็นพี่สาวผมตั้งใจทำสินค้าที่มีคุณภาพมากๆผมว่านี่คือหนึ่งในหัวใจที่ทำให้แซฟประสบความสำเร็จวันนี้
ว้าว
อันนั้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นแต่เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมาก เรื่องที่สองก็คือไม่ว่าคุณจะจ่ายเงินวันไหนคุณได้ของแน่นอน วงการ MLM ที่อยู่ไม่ได้เพราะเจ้าของโลกอยากได้เยอะรับตังไปแล้วไม่ส่งของ
โอ
ของไม่มีคุณภาพ
้ เจอมาเองเลยอันนี้
ผมบอกพี่สาวผมว่า ถ้าเจ๊นะผมขออนุญาตเรียกถ้าเจ๊ตั้งใจทำอย่างเงี้ยผมมั่นใจว่าบริษัทเจ๊จะเจริญรุ่งเรืองจนเป็นที่หนึ่งของตลาด MLM
ว้าว
ไอ้นั่นยังไม่พอฮะไอ้นั่นมันเป็นเพียงแค่วัตถุประสงค์หลัก วันนี้ขออนุญาตมาเล่าความคิดที่มุมมองที่ผมเห็นอาจจะต่างจากพวกท่านที่เป็นผู้ประสบความสำเร็จ ในแซฟ888ตรงที่ว่า เราเคยคิดกันไหมครับว่าเราอยากเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้า อยากเป็นไหมครับ ห้างสรรพสินค้าได้อะไรครับ กว่าเขาจะได้เงิน 40% จากของที่วางในร้านเนี่ยเขาซื้อที่เขาสร้างอาคารเป็นหมื่นๆล้านเป็นหลายๆพันล้าน เขาถึงมีห้างแล้วเขาถึงเก็บได้ 30-40% แต่พวกคุณไม่ต้องทำอะไรเลยครับพวกคุณมีบริษัทที่มั่นคงเชื่อถือได้มีสินค้าที่ดีคุณได้ 6-70% นะ
ว้าวขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณเป็นเจ้าของห้างเคลื่อนที่นะครับคุณรู้ป่ะ ใช่ไหม
ใช่
แล้วคุณได้มากกว่านั้นอีกเพราะอะไร เพราะห้างเขาสร้างแล้วเนี่ยเขายังจ้างพนักงานเขายังกู้เงินเขายังต้องจ่ายค่าโฆษณา ทั้งหลายเหล่านั้นเป็นของคุณหมดเลย คุณเป็นเจ้าของห้างคุณได้40คุณได้ค่าเงินเดือนพนักงานคุณได้ค่าสร้างตึกไปอีก20กว่าเปอร์เซ็นต์คุณได้60กว่าเปอร์เซ็นต์ วันนี้พวกคุณได้หมดเลย เหลืออย่างเดียวครับ ทำ
สุดยอดครับ
ผมจะเล่าให้อันนี้ฐานะที่คนนอกนะ ผมก็บอกว่า ถ้าพี่สาวผมเนี่ย ตั้งใจทำแบบนี้ผมมั่นใจว่า บริษัทนี้เจริญแน่นอน งานเลี้ยงวันนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่พวกเราทุกคนได้เท่านั้นเอง ผมมีโอกาสไปพัทยาด้วย ก็ได้ไปเห็นความสำเร็จของพี่สาว แล้วก็แอบไปได้ยินน้องคนหนึ่งซึ่งมาพูดให้ฟังก็ชื่นชมเขาเนาะ เขาอาจจะยังไม่ได้เป็นคลาว ขออนุญาตเอ่ยนามจริงๆแล้วหลายๆท่านในที่นี้ อาจจะประสบความสำเร็จมากกว่าเขา แต่ผมขออนุญาตตัวอย่างแล้วผมก็จำได้เพราะผมได้ฟังเขาพูด น้องพิมพ์ครับอยู่ไหน ตบมือให้กับน้องพิมพ์
สาวไทยใหญ่
ผมว่าทุกๆท่านในนี้ ไม่ได้